งานเข้า ออฟ เต หวั่นติดโควิด หลังร่วมทริปเดียวกับผู้จัดการแต้ว สวัสดีครับมาพบกับช่องยอดศรีชาแนลนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาท่านผู้ฟังทุกท่านไปติดตามข่าวของนักแสดงหนุ่มทั้งสองท่านนะครับ หลังเมื่อช่วงดึกวานนี้ เจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ นางเอกดังแต้วณฐพรเตมีรักษ์ ออกมาโพสต์ชี้แจงข่าวว่าผู้จัดการส่วนตัวไปเที่ยวสถานบันเทิงที่เชียงใหม่แล้วติดโควิด สิบเก้า ก็ได้ทำการกักตัวและรักษาตามมาตรฐานของรัฐแล้ว ส่วนตนและคุณแม่รวมถึงแฟนหนุ่มไฮโซไนประไนได้เดินทางไปตรวจแต่ปรากฏผลเป็นลบ คือไม่พบเชื้อนั้น จากนั้นมีรายงานว่าในทริปเที่ยวเชียงใหม่ยังมีสองนักแสดงหนุ่มทั้งอ๊อฟจุมพล อดุลกิติพรและเตตะวันวิหกรัตน์ร่วมทริปด้วย ล่าสุดวันนี้ แปด มกราคม สองห้าหกสี่ ทีมข่าวได้ต่อสายตรงไปหาสองนักแสดงหน้าใส อ๊อฟจุมพลและเตตะวัน ซึ่งทั้งคู่ยอมรับว่าได้ไปทริปเชียงใหม่เดียวกันกับผู้จัดการของนางเอกดังแต้วจริง แต่ทั้งคู่ไม่ได้ไปเที่ยวในสถานบันเทิงกลางคืนต่อด้วย ต่างอยู่ที่บ้านของญาติตลอด และปัจจุบันก็ไม่ได้เดินทางไปไหน พักผ่อนอยู่ที่บ้านตัวเองอย่างเดียว ครับนี่ก็เป็นนะครับการออกมาเปิดเผยของสองนักแสดงหนุ่มนะครับ อ๊อฟจุมพลและเตตะวันนะครับว่าไม่ได้ไปเที่ยวสถานบันเทิงเดียวกันกับนะครับผู้จัดการของแต้วนะครับ ก็ต้องนะครับใช้ระยะเวลานะครับ หลังจาก สิบสี่ วันก็คงรู้แล้วครับว่าจะมีเชื้อหรือไม่มีนะครับ ส่วนนะครับ แต้วและก็แฟนแล้วก็คุณแม่ก็ไปตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปรากฏผลเป็นลบนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องยอดศรีชาแนลด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ